สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านอยู่ช่องวิสาระวันนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี เอฟ ซี นะ อันนี้ก็เป็นท่ามังกรนะ ก็เปิดมาดูท่าก็รู้เลยนะครับว่ามีไอแคมังกรเวลแปดนะครับก็อยู่กันใต้ที่ สามพันหกร้อย ผมจะดันไป สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันสองร้อย ประมาณนี้นะครับ มาดูนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่าก็ อันนี้ก็ skill ตัวตัวละครก็ประมาณนี้เลยนะว่าจะใช้อะไรกันอ๋อ น้อง FC เหมือนจะจะจะชอบเล่นขับรถหรือเปล่าเอา skin ไม่ชาใส่เนี่ยโอเคมาดูชุดกันเลยนะ ก็มีหัวขาวนะ แล้วก็มีชุดขาวเนี่ยชุดโปเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้คนใช้โปจะชอบใส่ชุดนี้นะ น่าจะรู้กันดี โอเคนะครับผมของของก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ดูกันเอาเองนะครับผมว่า rare หรือไม่ rare ก็มีของเก่าๆมีอยู่นะ อย่างจากจากที่ผมดูนะ ก็มีกล้ามธรรมดาด้วยนะครับผม ก็ของก็ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ชุดชุดไหนชุดขาวเหรอ เออประมาณนี้เลยนะ ก็ดูกันเอาเองนะครับผม ก็มีรองเท้าแตะอันนี้ก็เป็นท่านะครับผม ก็มีเอเคมังกรนะ เรามีท่าต่างๆ นี่ก็เป็นกระเป๋านะ กระเป๋าหมีใช้กันบ่อยกันมากเลยกระเป๋าเนี้ย โอเค ก็ของประมาณนี้เลย ไปไปดู คู่หู คู่หูก็ โอเค มีเพนกวินนะ ไปมาดูนี่นะครับผมโอเค เมกาโลดอนเวลสี่นะครับผม แล้วก็เป็นเอเคมังกรเวลเจ็ดเลยนะ มีค่าด้วย โอเค มาดูปืนนะครับผมก็ เอ็ม สี่ damage สอง โอเคมังกรเวลเจ็ด สกากาโลดอน โอ้โห อย่างโหดอะฟาร์มาสแล้วก็เอ็มแปดล้านสองโอ้โห ปืนนี้ผมอยากได้มากเลย เอ็มแปดล้านสองนี่คือแบบคืออยากได้มากอะพุ่งตรง แล้วก็มีอักล้านสองนะ ก็ดูของมาแล้ว ยู เอ็ม พี จอกอสองนะ โอเค วี เอส ลั่นสอง ไอ พี ซี ศูนย์ damage หนึ่งแม่นยำสองลูกซองลั่นเร็วสองนะลูกแล้วก็ลูกซองลั่นเร็วสองเหมือนกัน อุ้ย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 ได้อยู่นะได้อยู่นะไอดีนี้ โอเค ของก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าเราก็ไอวอลวิไอวอลใหม่ด้วย เท่เท่มาก ไปไปไป ไปเข้ามามีตัวไม่ต้องไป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 โอ้หัวเม็ดเดียว ไปไปโอ้โหหัวสามเม็ดแดงไปนะครับท่านผู้ชม สามเลยเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเปาสะบัดมาสะบัดไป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 ตีหนึ่งหัวแตก สวย ตามเลย มีไหนมีไหน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนล้มอีกแล้วมีไหนอะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วไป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 โอ้โหตีหนึ่งตามเลยตามเลย สวย ไปไปลูกซองลูกซองตีหนึ่งสวย ตามเลย ไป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 ตัวล้มอะลัดคิวลัดคิวลัดคิวสวยตีหนึ่งอะลัดคิว
เอาตัวบนป้อมนี้ไหมพี่
เอาตัวบนป้อมอ่ะบนบนบนป้อมมีแต่แต่รอแป๊บนึง เอาเอาก็ได้โอ๊ยเปิดไปโอ้ไม่ไม่โดนไอ้วะ เปิดไปสวยตีหนึ่ง อุ้ย ใจวะ ไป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 อุ้ยเอาหัวแตกกันเมื่อกี้ ร้อย มาดูตานี้ตานี้บวกห้าสิบห้านะ โอเค ไปไปต่อแล้วเปิดไปเปิดหัวแตกโอ้โหหัวสามเมตรใส่หนึ่ง เอามีตัวหลุด ไม่ใช่มีตัวล้มแล้วผู้ชมการทองด้วยสวย ไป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 โอ้โหหัวเม็ดเดียวใส่หนึ่งสวย มาดูตายนี้ครับผม บวกบวกสามสิบห้านะ
ว่าต่างว่าดิ
ไปข้างบนมีข้างบนมีผมผมรอมันลงมานะ เพื่อนตายหมดเลยครับผู้ชม เพื่อนตายหมดเลยอะ เอาไงดี รอรอมันวิ่งลงมา ไอ้วิ่งลงมาตัวนึงครับเปิดไปเปิดไปหัวแตกเรียบร้อยแตกหนึ่งซ้ำเลย โอ้ซ้ำเรียบร้อยนะ เอามีตัวเปิดไปเปิดไปหัวแตก ไอ้หนึ่งนะ สวย ไปไปหัวแตกโอ้ย มาดิมาดิโอ้ยโอ้ยไตหนึ่งโอ้โหเป้าไปโดนสลิงอ่ะคุณผู้ชมเครื่องสลิง เกือบแล้วไม่ได้เกือบแล้วเกือบแล้วไปไปไปอัดอัดอัดตัวอัดตัวนึงมาไปไปหัวแตกเรียบร้อย สวยซ้ำเลย ไปไปอัดตัวนึงหนึ่งอ่ะเรียบร้อยไตหนึ่งสวย ไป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 โอ้ไตหนึ่งโอ้โห หมดแม็กครับผมลูกซองยิงหมดแม็กก่อสี่แตกหมดแม็กจริงๆไปไปไปไตหนึ่ง ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ไปตัวลงมาเปิดไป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 ไตหนึ่งสวย ซ้ำเลยซ้ำเลย ไปไปไปหัวแตกร้อยเข้าหัวแค่ยี่สิบหกแล้วคุณผู้ชมโอ้โห ยิงตัวดีกว่าไหม ไปมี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  โอ้โห ไปไปหัวแตกร้อย ซ้ำเลยซ้ำเลย ร้อย ไปไปไปมาดูตานี้ครับผมตานี้เอ่อบวกบวกสามสิบหกนะ ไอ้เปิดไปไปโยนพีดโอ้โหไม่ตาย เปิดไปอัดตัวโน้นหนึ่งอะเรียบร้อยตายหนึ่งอะ สามเลย ร้อย ไปไปโอ้โหไม่ตายไปวะสกายเลอร์ไปไปไปตายหนึ่งโอ้โหอัดตัวโน้นหนึ่ง ไอ้นี่ตัวไปไปไปหัวแตก ไปไปหัวแตกเรียบร้อย ตานี้นะผม ลบเจ็ด ไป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 ไตหนึ่งสวยอีกตัวหนึงอีกตัวหนึงโอ้โห โอ้ยข้างบนมีข้างบนมีลูกโอเคโอเค ไปไปหัวแตกโอ้โหโดนลัด ไล่บอกกันชุบชุบเพื่อนนะ ไอ้ข้างล่างมีข้างล่างมี
ยิงเลยยิง
ยิงยิงไปไปไปหัวแตกเรียบร้อยแตกหนึ่งโอ้โห
หัวอยู่เก็บศพ
ผมก็เกือบแตกเหมือนกัน ซ้ำเลย
เออเมื่อกี้วิ่ง ว่า
เปิดไปไปไปโอ้โหเรียบร้อยแตกหนึ่ง ซ้ำเลย ร้อย
ที่มีอีกมีอีก
ไหนมีไหนอีกตัวอีกตัวไปไหนไม่รู้ ไอ้มันปาระเบิดแตกโอ้โหแตก สวยเลย ไอ้มีมีมีหัวแตกเรียบร้อย อีกตัวอีกตัวบนบนป้อมบนป้อมบนป้อม อัดตัวไปเลยอัดตัวไปเลย ไตหนึ่งสวย
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว ไอ้มีเบอร์หัวแตก สวย เข้ามาล่าล่าผมตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ
เฮ้ย เอ้าเอา พี่มีสกายเริ่มบอกว่า
สกายเลอร์เปิดไปเปิดไปเปิดไปไตหนึ่งสวย
ไหวผมขอเอ้า
หมดตี เฮ้ยข้างล่างมีข้างล่างมีมาอีกตัวนะมาอีกตัวนึง
ได้
เอาเอาเอาไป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 โอ้โหโน
พี่เอาดิจะแตกแล้วผมโดนหัว เอ้าไม่นะผมโดนซ้ำแน่
สกายเลอร์ ไปไปไปไตหนึ่งสวย
สวย
ตามเลย
เอาพี่ช่วยผมก่อน
อีกตัวอีกตัวตัวมาอีกตัวมาไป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 ไตสองโอ้โหหมดตีฮะหมดตี
ช่วยผมก่อน
สวยเลย
เลือด
นี่ ตึง
แต่ว่าพี่ มันไหนพี่
ไปไปหัวแตกเรียบร้อยไตหนึ่งนะสอง
มันจะยิงทำไม
ตัวตัวตัวไตหนึ่งนะเรียบร้อย
น้ำบอลสักลูกเลยล่ะอะไรเสีย
ไม่ตายเฉยเลยตัวเมื่อกี้
ถอยมาชุบหน่อยพี่ระวังเข้า
โอ้โหไม่ตายโอ้โหเรียบร้อย
ชุบหน่อย
อัดตัวโน้นหนึ่งครับผู้ชม
ไม่นะผมโดนโอ้ไม่นะไม่นะ
ทำเลย สวย มันชุบไม่ได้มาดูตานี้ครับผม ตานี้บวกหกสิบสองนะสวยเลย แต่ข้างในมีอะไรโอ้โหอัดตัวโน้นหนึ่งเรียบร้อย เปิดได้โอไตหนึ่งสวย เอาไว้วะ เอาเพื่อนเพื่อนล้มเพื่อนล้มไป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 ช่วยเพื่อนก่อนก็ได้นะคุณผู้ชม ไอ้มีตัวมาเฉยเลย ไปไปโอ้โหไตหนึ่ง ทำเลย พันยาวนะพันยาวกัน ข้างในมีอะไรนี้ไปไปหัวแตกเรียบร้อย มาดูตานี้นะครับผมตานี้บวกเท่าไหร่เอ่ย ตานี้บวกสี่สิบสามนะ ไปไป เอาเอาไม่ไม่รู้ตัวอีกอันนี้น่าจะเล่นไม่
เป็นนักบินในอวกาศ
ไปนะโอ้โหตายกลางอากาศอัดตัวโนหนึ่ง เรียบร้อยเอ็งแปดลั่นเร็วมากเลยท่านผู้ชมผมชอบมากเลยอ่ะ ไปไปโอ้โห เอายิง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  โอ้โหอัดจ่อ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 ไอวอลไปเลยนะจ่อไอวอลจ่อไอวอลไปเลย โอ้โหไม่ตายครับผู้ชม โอ้โหร้านเพื่อนเฉยเลยเข้าเม็ดเดียวร้านเพื่อนอะไรครับเนี่ย เปิดไปสองเม็ดไม่ตาย เปิดไปไอ้หนึ่งสวย ชุบก่อนนะ ลูกซองไปไปไอ้หนึ่งสวย มาดูตานี้นะครับผม ตานี้บวก บวกหกสิบเรียบร้อยขึ้นสามดาวนะครับผม เฮ้ยไม่ต้องเปิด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 หัวแตกเรียบร้อยเรียบร้อยซ้ำเลยซ้ำเลย สวยเฮ้ยมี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  ไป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 หัวแตกเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง หัวแตกโอ้ไม่ตายไม่ตาย โอ้โหไม่ตายคุณผู้ชม เอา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 ไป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 แตกหนึ่งสวย เอามีไหนไม่นะ ไปไปโอ้ซ้ำก่อนซ้ำก่อนโอ้โหผมเกือบแตกครับคุณผู้ชมไอวอลหมดไอวอลหมดไอวอลหมด เอาออกไม่ได้โอ้โหสิบสิบละสิบละสิบละ เลือดเหลือสิบเอ็ดอ่ะคุณผู้ชม ไอ้ไม่เห็นว่ามีเปิดไปโอ้โหไตหนึ่งอะ โอ้ยไม่เห็นผมดีเลือดผมเหลือแค่เนี้ย มาดูตานี้ครับผม บวกหกสิบนะเมื่อกี้คือลบลบแล้วก็มาบวกคืนนะ ไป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  อัด เจาะเจาะเจาะไอวอลไปเลยไปไปไปโอ้ใจหนึ่งนะเอเคเอเคมันมีความเสียหายต่อไอวอลค่อนข้างสูงนะเอเคเวลเจ็ดน่ะแต่นี่บวกยี่สิบเอ็ดนะไปไปไปหัวแตกเรียบร้อยแตกหนึ่งนะสวย ไอตัวนั้นไอตัวนั้นไม่ยิงผมว่าไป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 อัดตัวนั้นหนึ่งอัดตัวนั้นหนึ่งไปไปโอ้โหไอวอลน่าจะไม่มีนะ เรียบร้อยแตกหนึ่งนะ เปิดไปเปิดไปหัวแตกเรียบร้อยแตกหนึ่งนะสวย ตอนนี้ก็ใช้เป็นสกานะครับผม มันมันมันอยู่ในไอวอลตัวนี้ตัวหนึ่งนะเดี๋ยวมันจะสกาเลอร์สกาเลอร์ โอ้โห วางทันอ่ะมัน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 รู้ที่ท่านผู้ชม เพื่อนเพื่อนจ่อแล้วมันจ่อแล้วมันจ่อแล้วไปไปไปโอ้หัวแตกเรียบร้อย ซ้ำเลยเรียบร้อยซ้ำหัว เอาเอาเก็บของไม่ได้สวย โอเคโอเค ข้างหน้ามีนะข้างหน้ามีนะ กะเลยไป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 วอ โอ้ซ้ำหัวไตหนึ่งนะไปไปโอ้ไตหนึ่งสวยแตกสองแตกสองสวย มีไหนมีไหน ไปเข้ามันมีหลังหลังหลังต้นไม้หลังต้นไม้ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมไปไปหัวแตกเรียบร้อยไตหนึ่งสวยซ้ำเลยซ้ำเลย ร้อย ดูตานี้นะผม ตานี้บวก บวกห้าสิบแปดนะครับผม เรียบร้อย โอเคขึ้นสี่พันสองให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ร้อยแล้วนะครับผมก็ นี่นะครับผมจากแต้มสามพันหกสู่แต้มสี่พันเอ็ดก็เกือบเกือบสี่พันสองนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมห้าสิบบาทถ้าชอบอย่าลืมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย